สวัสดีครับผมนายพัฒนพล ทิพย์กุมารนะครับเป็นนิสิตปโทอยู่สาขาวิศวะคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ
ครับ
ครับผมธีรพัฒน์วรสุขครับเป็นนิสิตวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ปโทครับ
ครับวันนี้บูธของเรามา present นำเสนออะไรให้กับน้องๆที่เขาสนใจวันนี้บ้างครับ
อันนี้ในบูธนะครับก็จะมีเป็นเกมแข่งรถครับซึ่งจะแข่ง ซึ่งจะแตกต่างจากการแข่งรถปกติก็คือโดยที่ปกติเราจะใช้รีโมทในการบังคับใช่ไหมครับแต่อันนี้เราจะใช้ วิธีการ image processing โดยการจับภาพท่าทางของคน โดย นำไปใช้ในการบังคับรถครับ
อืมครับทำไมเราถึงให้ความสนใจเกี่ยวกับการใช้ท่าทางเนี้ยครับมันแตกต่างอะไรจากอย่างอื่นยังไงบ้าง
ก็มันดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าโดยปกติเราใช้รีโมทในการบังคับใช่ไหมครับมันก็อาจจะดูเหมือนทั่วไปเกินไปเราเลยด้วยความที่ว่าเราเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ครับเราเลยใช้เทคนิคในการใช้ เอ ไอ ครับ เอ ไอ ในการมาจับท่าทางคนเพิ่มเข้าไป แล้วก็เอาไปบังคับรถผ่านรีโมทอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับแล้วในส่วนของน้องล่ะครับมีส่วนร่วมกับกิจกรรมในครั้งนี้หรือว่ามีส่วนร่วมในการพัฒนาเอ่อเกมอันนี้ยังไงบ้างไหม
ครับส่วนตัวผมก็เป็นคน ทำบอร์ดครับก็คือ จากที่ปกติเราจะกด ด้วยนิ้วมือใช่ไหมครับกดรีโมทด้วยนิ้วมือแต่ทีนี้เราจะเป็นการสั่งกดจากคอมพิวเตอร์แทนครับ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นในการเล่นเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยวัสดุอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างอะครับในการเล่นในครั้งนี้
อ๋อสิ่งแรกนะครับก็คือในส่วนของ เอ ไอ ในการจับภาพครับเอาไว้ใช้จับท่าทางของคนอย่างเช่นว่ายกมือซ้ายขวา
อืม
เราก็จะสั่งว่าต้องการยกมือซ้ายเดินหน้ายกมือขวาถอยหลังเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็ประกอบกับการส่งสัญญาณไปที่บอร์ดครับก็คือ เวลาเรา ทำท่าทางที่ถูกต้องอะครับมันก็จะส่งสัญญาณไปที่บอร์ดว่าเนี่ยต้องเดินหน้านะครับหรือว่าถอยหลังครับ
อืมอืมอืมเอ๊ะเพราะฉะนั้นก็คือคนที่จะมาเล่น ของเกมของเราได้เนี่ยอย่างเราจะต้องผ่านการอบรมก่อนไหมว่าเฮ้ยต้องทำท่านี้นะเพื่อที่จะให้ระบบของเรามันตอบรับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จะมีการสอนน้องเล่นครับก่อนเริ่มเกมให้ลองเล่นแป๊บหนึ่งก่อนครับแล้วก็
อืม
แล้วมีการแข่งจริงครับก็จะ train แป๊บเดียวครับสอนน้องว่าคนนี้บังคับอะไรคนนี้บังคับอะไรครับ
อ๋อ อืมครับเราทั้งสองคนในฐานะเป็นตัวแทนได้มีโอกาสพัฒนาเกมอันเนี้ยครับใช้เวลามานานแค่ไหนแล้วครับ
อ๋อก็ได้ประมาณหนึ่ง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 เดือนครับ
หนึ่งเดือนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับแล้วก็ได้มีโอกาสอ่ามีอาจารย์ที่ปรึกษาอะไรมาช่วยดูไหมครับหรือว่าเราแบบเพียวๆเลยในการทำอันนี้
ก็คนที่เสนอ ให้ก็คือเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาครับ
อ๋อเป็นอาจารย์ท่านไหนครับ
เขาเป็นคน อาจารย์รัฐภูมิครับเขาเป็นคนเสนอออกไอเดียว่าเราจะทำเกมแข่งรถกันแต่ว่าเราจะทำเกมแข่งรถที่
อืม
มีส่วนของเพิ่มความรู้ทางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เข้าไปด้วยครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นเกมที่เป็นการการแข่งเนี่ยก็จะต้องมีคนแข่งมากกว่า สองคนหรือเปล่าหรือว่าอันนี้เรามีเอากำหนด เอ่อเพดานไว้ว่าเอาสักไม่เกินสามคนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าในการแข่งเกมของเรา
ก็ในหนึ่งสนามนะครับ โดยที่จะมีสองสนามหนึ่งสนามจะเล่นได้สี่คนครับ
อืม
โดยที่จะมีหนึ่งคนคุมเดินหน้าถอยหลังของรถหนึ่งคัน อีกคนหนึ่งคุมซ้ายขวาของรถหนึ่งคันครับหนึ่งสนามจะมีรถทั้งหมดแข่งสองคัน
อืม อืม อืม
ก็คือประกอบกลายเป็นคนบังคับทั้งหมดสี่คนครับ
อืมครับแล้วทีนี้พวกคอมพิวเตอร์อะไรที่เราจะต้องใช้ในการบังคับเนี่ยมันจะต้องใช้ยิ่งถ้าหากว่าสมมุติมีคนสนใจเยอะเนี่ยจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรเยอะหรือเปล่าเรารองรับตรงนี้อะไรยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยครับก็ต้องมีกล่องสำหรับ ใส่บอร์ดควบคุมรถครับ
อืม
แล้วก็มีคอมพิวเตอร์สำหรับใช้สั่งการครับ มีกล้องสำหรับใช้ในการ ถ่ายภาพท่าทางครับ
อืม
โดยประมาณก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ครับแล้วเห็นในตอนเนี้ยครับมีการแบบมีรถวางอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีแบบเส้นทางอะไรตรงเนี้ยครับอันนี้เรากำลังทำอะไรยังไงบ้างอะครับ ช่วยกันได้เลยนะ
อันนี้เป็นสนามแข่งรถครับผมก็
อืม
วิ่งเริ่มจากเส้นสีแดงนะครับ วิ่งไปจนมาจบเส้นสีดำฝั่งนี้ครับ
อืม
เล่นเสร็จแล้วปุ๊บน้องก็จะบันทึกเวลาของตัวเองที่ทำได้ครับ ไปลง leaderboard ฝั่งข้างล่างครับ ก็จะมีการ บันทึกชื่อทีม บันทึกเวลาแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันครับเป็นหนึ่งทีม
อ๋อ ครับอันนี้คือเรากำหนดไว้ให้กี่คนนะครับกับเส้นทางที่เรากำหนดไว้ซอกแซกตรงเนี้ยครับ
อันนี้สี่คนเล่นด้วยกันครับ ก็จะคุมสองคันสองคันครับ
อ๋อก็คือหนึ่งคันเนี่ยจะคุมสองคน
หนึ่งคันคุมสองคนครับ ช่วยกันคุมก็คือคนหนึ่งคุมซ้ายขวา คนหนึ่งคุมเดินหน้าถอยหลังครับ
อืมครับพออ่า
แล้วก็ ก็จะมีอีกสนามหนึ่งครับ สนามนู้นก็จะยากกว่า เพราะว่าจะมีสะพานซิกแซกอะไรมากกว่าฝั่งนี้ครับ
อ๋อโอเคแล้วหลังจากที่เราได้ลองให้น้องๆเข้ามาเล่นแล้วอะครับผลตอบรับเป็นยังไงบ้างแล้วก็มันมีอะไรติดขัดไหมจากสิ่งที่เราพัฒนามา
ก็จะมีส่วนของเรื่องอุปกรณ์ชำรุดนิดหน่อยครับด้วยความที่ว่ามันเป็นรถบังคับที่ไม่ได้ราคาแพงมาก
อืม
มันเลยอาจจะทำให้เวลาใช้ไปนานๆนะครับ อาจจะมีอุปกรณ์ภายในเสียหายนิดหน่อยครับ ก็ต้องทำการซ่อมบำรุงณตอนนั้นเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
หรือว่าเราอาจจะมีคันสำรองเอาไว้ใช้ครับ
อืม อืมครับอยากจะขอบคุณภาคส่วนไหนบ้างครับที่แบบเปิดโอกาสให้เราได้มีการพัฒนาผลงานของเรา
ก็ขอขอบคุณอาจารย์ครับผมก็ที่คอยให้คำแนะนำครับ แล้วก็ขอบคุณคณะวิศวกรรมศาสตร์ของ วิศวะมนนะครับผมที่ให้ใช้สถานที่ ในการจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับ
ครับเราทั้งสองคนมีแรงบันดาลใจอะไรถึงแบบสนใจมาเรียนที่คณะวิศวะ
ก็สนใจด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ แล้วก็สนใจด้าน
อืม
เอ ไอ กับ Computer Vision ครับ ก็เลย เลือกเรียนต่อที่ lab นี้ครับ lab Computer Vision ครับ
อืม
อ่าก็เป็นคล้ายๆกันครับก็คือด้วยความที่ว่าทำ Senior Project กับอาจารย์ตอนปอตรีครับแล้วก็เกิดความสนใจว่า อ่า ความรู้ด้านนี้สามารถนำไปต่อยอดอ่าทางด้านอื่นได้อีกมากมายครับก็เลยมีความสนใจในการที่จะเรียนต่อที่นี่ครับ
มีคำแนะนำให้กับ น้องๆไหมครับว่าหากว่าเราจะมาแบบเจริญรอยตามเราเนี่ยจะต้องเอ่อเขาเรียกว่ามีพื้นฐานอะไรที่เราอยากจะแนะนำบ้างอ่าเริ่มต้นจากเรา
ก็จะเป็นอ่า เป็นคณะวิศวะคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นพื้นฐานด้านการเขียนโปรแกรมเป็นหลักเลยครับ
อืม
แล้วก็อาจจะมี
ทางด้านคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
เพิ่มเข้ามาครับ
อืม
แล้วก็ต้องมีความสนใจด้วยครับผมก็คือ อ่าสาขานี้ค่อนข้างจะ มีความเขาเรียกว่า ถ้า คนไหนที่เกิดไม่ชอบสาขานี้ขึ้นมาครับ การที่จะไปต่อในด้านถึงปีสองปีถึงปีสี่ครับมันจะค่อนข้างลำบากครับ
อืม
ก็คือต้องรู้ตัวเองตั้งแต่ปีหนึ่ง
อืม
ครับผม
ดูแล้วต้องเตรียมพวก เครื่องมือเครื่องไม้ที่มันต้องมีความทันสมัยอะไรไหมครับอย่างเช่นต้องมีคอมแรงๆหรือมันจะต้องอาศัยสิ่งต่างๆเหล่านั้นไหมครับมันจะต้องแบบใช้ทุนเยอะไหมที่เราจะเรียนอันนี้อะไรอย่างเงี้ยในมุมมองของเราสองคน
ถ้าในมุมมองของผมนะครับ ถ้าไม่ถึงกับขั้นทำ เอ ไอ ที่ อ่าดีมากๆครับ เราไม่จำเป็นต้องมีคอมที่แรงมากครับผม ก็คือคอม ธรรมดาอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถใช้ในการเขียนโค้ด ใช้ในการเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ได้เลยครับ โดยไม่มีปัญหาแต่
หมื่นต้นหมื่นต้นๆถึงหมื่นกลางๆก็พอใช้ได้แล้วครับ แล้วก็ ที่ภาควิชาก็มีคอมให้ใช้อยู่ครับ
ใช่ครับ